พี่เจแล้วอย่างแบบในชิงแชมป์เอเชียเนาะที่น้องๆเขาจะไปแข่งกันแล้วไทยเขาอยู่โถสองกับอิหร่านเยเมนออสเตรเลียเนาะแล้วก็อยู่กับไทยพี่เจมองว่าน้องๆเขาเจอหนักไหมแล้วโอกาสที่น้องๆเขาจะแบบ ไปบอลโลกอะมีมากน้อยขนาดไหนคะ
จริงๆถ้าพูดถึงตามโปรแกรมเนี่ยมัน โปรแกรมมันดีมากนะ
อืม
เพราะมันเจอโถ3ก่อนมันก็มีงานที่แบบ เราดูแล้วโอ้ คือมีโอกาสสตาร์ทได้3แต้มได้อะ
ค่ะอืม
เพราะเราไม่ได้เจอหนักตั้งแต่แรกอะเนาะ คือตรงเนี้ย เซอร์เจเดตเขาก็บอกเด็กๆไปแล้วด้วยว่าการทำงานเนี่ยคือถ้าวางเป็น step ตามที่เขาต้องการเนี่ย มันมีโอกาสสูง
อืม
คือที่บอกว่ามีโอกาสสูงเพราะว่ามัน16ทีมอะเราก็ดูสิเนี่ยโถละ4 ทีมเนี่ยนะครับแล้วมันเอา8ทีมอ่ะคือมันเอาครึ่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
คัดเหลือแปด ใช่
เราดูผลการจับสลาก เราก็จะเห็นแล้วว่าการเตรียมงานมันจะเป็นยังไงถ้าเราอยู่กลุ่มที่แบบ โหโอกาสมันแบบ
อืม
มันดีมากเลยอ่ะยิ่งเจอสายไม่หนักเนี่ยผมว่ามันควรแล้วก็ณวันนี้คุณมาอยู่โถ2เนี่ย คุณตัดโถ1ไปแบบเยอะมากอ่ะคุณดูทีมเนี่ย
จริง
ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย
อยู่โถเดียวกันเลยอะ
ใช่ไหม คือ
ซาอุเนี่ย
มันไม่มีรอบไหนดีกว่านี้เพราะว่าบางรอบมันเคยมีญี่ปุ่นเกาหลีอยู่คนละโถด้วย
อ่า
คือมันก็จะหนักคุณก็จะบางทีจับไปซวยเจอทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเลยอะไรเงี้ยเหมือนที่U20
ใช่
เจอโอ้นั่นก็หนักมาก
อืม
นะครับแต่เนี้ย โอกาสคือมันชัดเลยอ่ะสมมติคุณจับมา อ่ะ สมมุติว่าโถหนึ่ง อ่ะโถหนึ่งคุณได้อุซเบย์ไป อุซเบย์ซาอุก็ผมว่าจริงๆพอๆนะเผลอๆเจอซาอุน่าจะดีกว่านี่เราก็ไม่แน่ใจว่าU17
อืม
เนี่ย ชาติไหนโอเคแต่เขาเตรียมงานกันแล้วเขาเตรียมกันล่วงหน้าแล้ว
แต่ว่าเขาเป็นเจ้าภาพนะครับซาอุ
คือเจ้าภาพเนี่ยมันอยู่โถหนึ่งเพราะเป็นเจ้าภาพไงเราก็เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วก็ได้อยู่โถหนึ่งก็คิดว่าสมมติเอาเป็นอุซเบย์ก็ได้
ใช่
โถสองเป็นเราโถสาม โอ้โถสามก็เวียดนามก็ได้
<laughs> เวียดนาม
สมมติว่าเวียดนามอัฟกา ก็น่าจะได้อาจเจอแต่เจอเวียดนามคุ้นๆมาดีกว่า
โถซีอินเดียไหมคะเอ้ยอินโดไหมคะ
โถสี่ก็ได้ก็
อินโดนี่ก็จะดราม่าอีกนะ
ใช่ไหมโถสี่ก็อินโดได้ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับเนี่ยได้
เออ
โอ้แต่จริงๆอ่ะถ้าไม่ประมาทอ่ะมันก็ไม่เบานะ
อ่า
ถ้าลองดูสายจริงๆมันก็ไม่เบาครับคือมันต้องเตรียมมาให้สุดแหละผมว่าแล้วถ้ามันไม่ได้เนี่ย เราจะตอบคำถามตัวเองได้ว่า เราผิดพลาดตรงไหน
อืม
เราต้องเปลี่ยนอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตามแผนที่โค้ชก็วางหรือสมาคมวางเป้าไว้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปนั่งเถียงกันเดี๋ยวก็ไปโทษโค้ชโทษนักบอลโทษการบริหารจัดการคือมันต้องไปตรงนี้
โทษนู่นโทษนี่
แล้วคิดเห็นร่วมกันเสร็จปุ๊บทำตามโปรแกรมครั้งหน้าสมมติว่าคุณไม่ได้ไปครั้งนี้ครั้งหน้าคุณจะเตรียมงานคุณจะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องใช้กรอบเวลานี้หรือต้องทำมากกว่าเดิม
อืม อืม
หรือยังไงทุกอย่างมันก็จะมีคำตอบของมัน
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ